สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรนะคะ วันนี้นะคะเบื้องบนมีสารนะคะที่จะส่งถึงคุณนะคะในเรื่องใดนะคะ เราจะมาดูกันเลยนะคะ สารที่เบื้องบนนะคะกำลังจะส่งมาให้คุณนะคะ เร็วๆนี้นะคะ คือเรื่องใด เรามาดูกันเลยนะคะ The World นะคะ คุณจะเป็นคนที่สมบูรณ์พร้อมนะคะ สมบูรณ์แบบนะคะ มีความสุขไพ่ของ Queen of Cup ขึ้นมานะคะ คุณจะมีความสุขนะคะ ทั้งในจิตในด้านของจิตใจนะคะ และในด้านของกายภาพด้วยนะคะ ความสุขความสมบูรณ์พร้อมนะคะ แต่กว่าที่คุณจะมีความสุขนะคะ ตัวคุณได้ผ่านประสบการณ์ชีวิตนะคะ มาอย่างโชกโชนนะคะ คุณผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านปัญหาและอุปสรรคนะคะ ผ่านการผจญภัยการเรียนรู้นะคะ อุบัติเหตุอุบัติภัยนะคะ แล้วก็การตื่นรู้นะคะ ทุกสิ่งอย่างมาจนถึงไพ่ใบสุดท้ายนะคะ The World นะคะ คุณครบพร้อมสมบูรณ์แบบนะคะ คุณจะได้รับสิ่งนี้นะคะ ได้รับความสุข ได้รับความเมตตาด้วยนะคะ จากผู้คนที่อยู่รายล้อมรอบตัวคุณนะคะ เพราะว่าตัวคุณก็เป็นคนที่มีความเมตตาและช่วยที่เป็นคนที่ชอบนะคะ ที่จะช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ The Sun นะคะ The Sun คุณเป็นแสงสว่างนะคะ คุณเป็นเสมือนดวงอาทิตย์นะคะ เป็นแสงสว่างให้กับโลกใบนี้นะคะ ไม่ว่าคุณกำลังทำสิ่งใดอยู่นะคะ สิ่งนั้นมีประโยชน์นะคะ มีประโยชน์เสมอนะคะสำหรับผู้คนนะคะ และชุมชนของคุณนะคะ The Death นะคะ คุณเคยผ่านสภาวะปัญหาบางอย่างนะคะ หรืออาจจะผ่านกรรมก็ได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณที่เป็นปัญหาและอุปสรรคนะคะ เป็นสัจธรรมของชีวิตนะคะ คุณผ่านมาแล้วนะคะ คุณมีการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนะคะ คุณเข้าใจสัจธรรม เข้าใจโลกนะคะ และคุณก็เผชิญกับกรรมหนักมาแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เปลี่ยนผ่านพลังงานนะคะ ไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะคะ มี The Sun นะคะ แล้วก็มี Death นะคะ คุณได้เกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เกิดใหม่เหมือนเด็กนะคะ ที่เกิดใหม่พร้อมกับเส้นทางชีวิตใหม่ๆนะคะ The Hermit นะคะ ครูบาอาจารย์ของคุณนะคะ ให้ความรู้ให้สติปัญญานะคะ จากสถานการณ์ที่คุณได้เผชิญมานะคะ วิบากกรรมต่างๆทำให้เกิดสติปัญญาขึ้นนะคะ ครูบาอาจารย์ประทานแสงสว่างให้กับคุณนะคะ คุณมีความรู้นะคะ คุณใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาเป็น อาจารย์นะคะในการสอนเส้นทางเดินของคุณนะคะให้เดินไปสู่แสงสว่างเดินไปสู่หนทางของความสำเร็จนะคะ คุณได้สิ่งนี้นะคะจากการเริ่มต้นใหม่นะคะ ไพ่เดวิลขึ้นมานะคะ คุณหลุดออกนะคะจากอบายมุขนะคะรักโลภโกรธหลง ก็ได้นะคะบางคนนะคะบางคนเนี่ย คุณสามารถ หลุดพ้นนะคะจากรักโลภโกรธหลง ได้แล้วนะคะสำหรับบางคนนะคะแต่บางคนเนี่ย คุณก็ยังพยายามอยู่นะคะอบายมุขทั้งปวงนะคะสิ่งชั่วร้ายพลังงานลบๆนะคะ ด้านมืดนะคะ คุณสามารถที่จะปล่อยวางนะคะสิ่งเหล่านั้นได้ไม่ว่า สิ่งเหล่านี้จะเข้ามา หาคุณนะคะจะเข้ามาทำร้ายมาทำอะไรคุณก็แล้วแต่นะคะแต่การที่คุณ เป็น The Death นะคะคุณ เผชิญมาแล้วนะคะคุณเจอมาแล้วนะคะอุปสรรคปัญหาตอนนี้คุณมี สติปัญญานะคะสติปัญญานะคะไพ่ Hermit คุณมีสติปัญญาเป็นอย่างมากนะคะเป็นคุรุนะคะ ไม่ว่าสิ่งเลวร้ายอบายมุขนะคะด้านมืดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเข้ามาไม่สามารถที่จะทำอะไรคุณได้เลยนะคะ คุณมีเซนส์ที่ดีด้วยนะคะมีลางบอกเหตุล่วงหน้านะคะไม่ว่าคนคนหนึ่งเนี่ยจะเดินเข้ามาในชีวิตคุณนะคะแล้วก็จะมาหลอกลวงคุณนะคะ คุณสามารถที่จะอ่านใจเขาได้นะคะ อันนี้เป็น Sixth Sense นะคะ เป็นความสามารถพิเศษของคุณเลยนะคะคุณสามารถที่จะอ่านผู้อื่นได้นะคะว่าใครคิดอะไรนะคะ ต่อไปนี้นะคะสิ่งดีๆนะคะคุณจะได้รับนะคะ คุณจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตวิบากกรรมของคุณนะคะจบสิ้นแล้วนะคะ จบแล้วนะคะ The Death เข้ามานะคะและชีวิตคุณเป็น The Sun นะคะ มีแต่สิ่งดีๆมีแต่การเริ่มต้นใหม่และมีข่าวดีนะคะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ คุณจะได้รับเรื่องดีๆเห็นไหมคะการเริ่มต้นใหม่นะคะหนึ่งไม้นะคะ งานนะคะหรือสิ่งที่คุณมี passion กับมันนะคะสิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณชอบนะคะสิ่งที่คุณอยากจะทำและยังไม่มีโอกาสได้ทำนะคะคุณจะได้ทำสิ่งนั้นนะคะและคุณก็ ประสบความสำเร็จด้วยนะคะความรู้ความสามารถของคุณรวมถึงประสบการณ์ ของคุณเนี่ยสามารถที่จะผลักดันตัวคุณนะคะและ ผลักดันผู้อื่นด้วยนะคะไปสู่ความสำเร็จนะคะ The Hierophant นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุณนะคะคุณอาจจะ เป็นผู้นำองค์กรก็ได้นะคะคุณอาจจะเป็นคนที่ให้ความรู้ผู้อื่นหรือคุณอาจจะทำงานนะคะคุณอาจที่จะปรารถนาที่จะอยากทำงานเกี่ยวกับศาสนานะคะเกี่ยวกับ การให้ความรู้ผู้อื่นนะคะ การกุศลก็ได้นะคะแต่เมื่อคุณมีใจนะคะที่จะทำงานเกี่ยวกับสาธารณะแล้วเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจะไม่ให้คุณ ได้จะไม่ให้คุณทำงานมือเปล่านะคะ ท่านจะประทานเงินให้กับคุณด้วยนะคะ ประทานความสำเร็จทรัพย์สินเงินทองนะคะ Queen of Cup นะคะ คุณจะมีอยู่มีกินนะคะ คุณจะไม่เดือดร้อนเรื่องเงินนะคะ ไม่ว่า คุณจะรวยหรือไม่นะคะ แต่คุณจะมีอยู่มีกินนะคะ คุณจะไม่เดือดร้อนเรื่องเงินนะคะ ท่านไม่ให้คุณทำงานฟรีนะคะ ท่านมีค่าตอบแทนให้คุณด้วยนะคะ คุณจะได้รับนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่อยากได้นะคะ คุณมีจิตที่เป็นสาธารณะนะคะ ที่อยากจะช่วยเหลือผู้อื่นด้วยใจจริงนะคะ แต่คุณจะได้รับนะคะ Chariot นะคะ คุณประสบความสำเร็จนะคะ คุณรู้ผิดชอบชั่วดีนะคะ คุณมีความรู้ตรงนี้นะคะ คุณสามารถที่จะแยกแยะได้นะคะ และคุณ balance มันได้ด้วยนะคะ คุณเป็นผู้นำนะคะ เป็นแม่ทัพ เป็นผู้ที่ผ่านศึกผ่านสงครามมานะคะ Chariot เนี่ย พลังงานของดาวเสาร์นะคะ คุณไม่ได้อะไรมาง่ายๆนะคะ กว่าจะเป็นคุณทุกวันนี้นะคะ คุณผ่านทุกสิ่งอย่างมานะคะ มากมายเลยทีเดียวนะคะ เหมือน The World นะคะ The World กับ The Chariot นะคะ คุณจบบริบูรณ์แล้วนะคะ คุณครบพร้อมสมบูรณ์นะคะ คุณตื่นรู้ คุณมีเกราะป้องกันที่ดีด้วยนะคะ ไม่มีใครนะคะ จะมาทำอะไรคุณได้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่เบื้องสูงนะคะ ท่านคอยปกปักรักษาคุณนะคะ คุณจะเป็นผู้นำองค์กร ผู้นำทีม ผู้นำศาสนา หรือผู้นำด้านอื่นๆนะคะ ที่เป็นงานสาธารณกุศลนะคะ งานให้ความรู้นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จและคุณจะไม่ได้ทำแบบมือเปล่าด้วยนะคะ ท่านก็มีค่าตอบแทนให้คุณ ชีวิตคุณจะมีความสุขสบายนะคะ มีแต่คนเข้ามาอุปถัมภ์นะคะ มีแต่คนเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ ไม่ว่าคุณต้องการสิ่งใดนะ มีแต่คน support คุณนะคะ The Sun นะคะ เห็นไหมคะ ไพ่ดีทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้ขึ้นมาเป็นไพ่ดีทั้งหมดเลยนะคะ มีแต่ The Devil นะคะ The Devil ที่จะเข้ามาทำลายคุณนะคะ แต่คุณเอาอยู่นะคะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เข้มแข็ง และตัวคุณก็มีเกราะป้องกันที่ดีด้วยนะคะ ขอให้ชีวิตคุณประสบความสำเร็จนะคะ ขอให้คุณเดินตามเส้นทางที่ถูกต้องนะคะ ถูกศีลธรรมนะคะ ถูกจารีตประเพณีนะคะ และเป็นแสงสว่างนะคะ ที่ดีงามให้กับผู้อื่นนะคะ ขอให้คุณและทีมงานนะคะ ลูกทีมของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นองค์กรใดนะคะ ขอให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ ขอให้คุณเป็นนักบวชหญิงนะคะ หรือเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถในทางศาสนานะคะ เพิ่มพูนเข้าไปนะคะ และ The Hierophant นะคะ The Hierophant กับ The High Priestess นะคะ คุณมีองค์ความรู้มากๆเลยนะคะ ในการที่จะสื่อสารกับผู้อื่นนะคะ ในการที่จะช่วยเหลือผู้อื่นได้ อันนี้เป็นคู่กันเลยนะคะ ออกมาคู่กันเลยนะคะ นักบวชหญิงกับนักบวชชายนะคะ ขอให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ ในเส้นทางเดินที่คุณได้เลือกนะคะ อย่างถูกต้องและเหมาะสมนะคะ ขอให้คุณโชคดีค่ะ